แต่ว่ารุ่นนี้ก็สวยดี
สวัสดีครับคุณลูกค้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนใจรุ่นไหนเป็นพิเศษไหมครับ
เดี๋ยวฉันขอเดินดูก่อนนะคะ
ได้ครับ
มาแย่งลูกค้าอีกละ เดี๋ยวเจอกัน
ฉันสนใจรถรุ่นนี้ค่ะ
รถรุ่นนี้นะครับ
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าให้ฉันแนะนำรถรุ่นไหนดีจ๊ะ
นี่หวานแย่งลูกค้าผมอีกแล้วนะ
ฉันแค่อยากจะแนะนำรถให้ลูกค้า
แล้วคุณหวานทำไมต้องมาแย่งลูกค้าผมด้วยครับ
ฉันไม่ได้แย่งแต่ฉันทำงานที่นี่มาก่อนคุณอีกนะ
แต่ผมเดินเข้ามาก่อนนะครับ
แล้วไงอ่ะ
เชิญครับ มีอะไรครับ
ผู้จัดการคะ ตอนนี้จินกับหวานทะเลาะกันที่หน้าโชว์รูมค่ะ มีลูกค้าอยู่ด้วยค่ะ
อ้าวเหรอแล้วมันเกิดอะไรขึ้นน่ะ คุณไปรีบเรียกจินกับหวานมาตอนนี้เลยนะครับผมมาพบผมตอนนี้ได้เลย
ได้ค่ะ
ผมมาเป็นพนักงานใหม่ให้ยอดขายผมขึ้นหน่อยไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้ หยุดเดี๋ยวนี้นะผู้จัดการเรียกพบ ผู้จัดการคะตอนนี้จินกับหวานมาแล้วค่ะ
เชิญนั่งครับ เกิดอะไรขึ้นครับ ผมได้ยินพวกคุณทั้งสองคนเนี่ย ทะเลาะกันต่อหน้าลูกค้าใช่ไหม แบบเนี้ยมันไม่เป็นมืออาชีพเลยนะครับ แล้วก็ ลูกค้าจะมองโชว์รูมเราเป็นไปทางไหน พวกคุณสองคนน่ะมีอะไรจะแก้ตัวไหม
ผมต้องขอโทษด้วยครับ แต่หวานแย่งลูกค้าผมก่อนครับ
ฉันไม่ได้แย่ง คุณต่างหากที่เริ่มก่อน
พอเถอะ ผมไม่สนใจหรอกนะว่าใครเป็นคนเริ่มก่อน แต่ว่าผมไม่ยอมให้เหตุการณ์แบบเนี้ยมันจะเกิดขึ้นอีกนะครับ คราวเนี้ยผมจะแบ่งโซนเลยว่าคุณน่ะ จะรับลูกค้าคนไหน ผมก็จะแบ่งว่าคุณน่ะจะได้ลูกค้าคนไหนประมาณไหนแล้วก็เรื่องเงินเรื่องอะไรต่างๆผมจะจัดบริหารแล้วก็ให้มันชัดเจนขึ้นทั้งสอง พวกคุณเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
เข้าใจค่ะ
แล้วก็ถ้าเหตุการณ์แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นอีกนะ พวกคุณสองคนเตรียมหางานใหม่มาได้เลย ผมจะไม่เอาสองคนไว้องค์กรของผมเนี่ย ไม่มีคุณทั้งสอง บริษัทโชว์รูมผมก็เดินหน้าต่อไปได้
ครับ เข้าใจครับ
ดี ถ้าผมว่างผมจะพาคุณทั้งสองไปสังสรรค์ เพื่อปรับความเข้าใจกันใหม่โอเคไหม
ครับ
แบบนี้ไม่ดีกว่าเหรอ นั่งคุยกันสบายๆไม่ต้องเครียดเลย
ขอบคุณครับ ผมรู้สึกดีขึ้นมากเลยครับ
ฉันก็เช่นกันค่ะ ต้องขอโทษจีนด้วยนะคะ
ไม่ครับ ผมต่างหากที่ต้องขอโทษครับ
แบบนี้เลยครับ ที่ผมต้องการ มีความสุข ทำงานไปด้วยไม่ต้องเครียด แล้วก็สุดท้ายโชว์รูมของเราบริษัทของเราก็จะพัฒนาต่อไปอย่างดีมาก
แต่อย่างน้อยผมก็เลิกงานก่อนนะ เอาคิดได้ ที่คิวผมนะครับ
แต่ไม่ใช่คิวผมเหมือนคิวหนู
งั้นคุณไปเรียกจินกับหวานมาเรียกมาพบกับผมหน่อย พอใจเป็นอย่างมาก
ครับ
แบบนี้ไม่มีก็ได้